2021 รัฐมนตรีคลังซิมบับเวเรียกร้องให้ประชาชนลงทุนบิตคอยน์ ข่าวบิตคอยน์ สยามบล็อกเชนบน ปัจจุบันกระแสการใช้สกุลเงินดิจิทัลกำลังเพิ่มขึ้นทั่วโลก แต่แอฟริกาเป็นภูมิภาคที่ได้รับการยอมรับอย่างสูงเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตอย่างน้อยก็ในหมู่ประชาชนแม้ว่าประเทศอย่างไนจีเรียจะเดินขบวนต่อต้านการใช้ Cryptocurrency ก็ตามแต่ซิมบับเวก็เปิดประตูอีกให้เทคโนโลยีใหม่นี้อีกครั้ง นายเอ็มทูลี่ เอ็นคิวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของประเทศซิมบับเวได้ออกมากล่าวในศูนย์ DMCC Crypto ในดูไบเกี่ยวกับการลดต้นทุนด้านการโอนเงินระหว่างประเทศว่า ผมได้ไปเยี่ยมชม DMCC CRYPTO Center ในดูไบซึ่งเป็นศูนย์กลางการบ่มเพาะคริปโตและสกุลเงินดิจิทัลและโซลูชันการชำระเงินที่น่าสนใจ ผมพบวิธีแก้ปัญหาที่สามารถลดค่าใช้จ่ายสำหรับการโอนเงินระหว่างประเทศได้แล้ว ตามรายงานของธนาคารโลกเผยว่าปัจจุบันประชากรชาวซิมบับเวต้องเสียเงินราวๆ 90 ล้านดอลลาร์สำหรับค่าธรรมเนียมในการโอนเงินระหว่างประเทศเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัฐมนตรีคลังสนับสนุนคริปโต เมื่อ 2-3 ปีก่อน NQ ได้กระตุ้นให้ประชาชน ลงทุนในการทำความเข้าใจนวัตกรรมใหม่ๆ เช่นบิตคอยน์ และยังบอกเจ้าหน้าที่ให้เลียนแบบประเทศเช่นสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งกำลังลงทุนในและทำความเข้าใจบิตคอยน์ ในขณะที่ข้อความดังกล่าวจากทางการได้รับการชื่นชมจากบางคนในชุมชนคริปโต แต่บางคนก็ตั้งคำถามกับการรับรู้ที่ล่าช้าของรัฐมนตรี โดยนายวิกเตอร์มาปุงกา CEO ของ FlexFinTX บอกกับรัฐมนตรีว่าซิมบับเวเป็นบ้านของสตาร์ทอัพบล็อกเชนและคริปโตจำนวนมาก เขากล่าวว่า เรามีบริษัทบล็อกเชนและคริปโตในซิมบับเวอยู่แล้ว เช่น @FlexTX ที่กำลังทำงานร่วมกับผู้คนในท้องถิ่น ความเห็นของนายวิกเตอร์ได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นๆ และบางคนมีความเห็นว่าประเทศควรทำมากกว่านี้เพื่อส่งเสริมธุรกิจคริปโตเนื่องจากซิมบับเวได้รับผลกระทบจากเงินเฟ้อมากที่สุด จากข้อมูลของสถาบัน CATO ประเทศในแอฟริกาใต้มีอัตราเงินเฟ้อสูงถึง 50% ต่อเดือนในปี 2550 ก่อนที่จะลดลงเป็นอัตราประจำปีที่ 89.7 เซ็กทิลเลียนในเดือนพฤศจิกายน 2551 อัตราเงินเฟ้อที่สูงยังคงมีอยู่ในซิมบับเว และสกุลเงินดิจิทัลถือเป็นสินทรัพย์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับการจัดเก็บมูลค่าในประเทศที่มีแนวโน้มเงินเฟ้อ แม้ว่าซิมบับเวจะมีนักลงทุนคริปโตหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อว่าคริปโตเป็นความคิดที่ดีวุฒิสมาชิกโจป้าซายเยลตั้งข้อสังเกตบนทวิตเตอร์ว่า เมื่อธนาคารหยุดควบคุมอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ เมื่อนั้นธนาคารกลางซิมบับเว RBZ ถึงจะสามารถพิจารณาคริปโตเคอเรนซีได้ มิฉะนั้นจะนำไปสู่การร่วงลงครั้งใหญ่ของค่าเงิน ZWL ซิมดอลลาร์ ขอบคุณที่กดติดตาม